พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง Facebook แล้ว ก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ด้วยนะครับกริชโพสต์ชาแนล เข้าไปดูใน YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับวันนี้อากาศดีมากๆเลยทีเดียว อยู่พิษโลกนี้มันดีอย่างนี้ครับ มันสบาย จริงๆวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องวงการบันเทิงกันบ้างนะครับ ซึ่งดารานักร้องนักแสดง ศิลปินต่างๆก็มักจะมีข่าวเป็นระยะระยะ แต่ข่าวที่ เป็นที่น่าสนใจ ก็คือข่าวเรื่อง จะได้กัน ข่าวเรื่อง เลิกกัน อะไรทำนองนี้ แล้วก็จะมีข่าวซึ่งดารา นักร้องนักแสดงผมเรียกว่าศิลปินดีกว่า ก็ไปยุ่งเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนัน แล้วก็มายุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ ตำรวจครับไปจับ คนซึ่งเป็นตัวการ ในการทำเรื่องนี้สองคน ซึ่งเอารถโบราณเนี่ยนะครับ มาเสริมทะเบียนครับ คือวิธีขั้นตอนของการสวมทะเบียนมันก็มีมานานแล้วนะมีมาตั้งแต่สมัยผมหนุ่มๆนั่นแหละ สวมทะเบียนก็หมายความว่าบางครั้งนี่ไอ้รถจริงๆเนี่ยมันไม่อยู่แล้วมันไม่มีละ มันเป็นซากไปละ ก็เอาทะเบียน รถของจริงเนี่ยมาสวม กับรถ ที่ยังอยู่ รุ่นราวคราวเดียวกันปีพอๆกันอะไรทำนองนี้ ในยุคนั้นจะเป็นอย่างนั้น และก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ เพราะว่ามันตำรวจไม่รู้จะจับยังไงอ่ะ พอขับไปปุ๊บ ก็ดู ส่วนมากก็ดูที่ว่าต่อภาษีไม่ต่อภาษีก็เท่านั้นแหละครับแล้วก็จบไป ใช่ไหม ก็ไม่ได้ไปถึงไปดูทะเบียนไปดูเช็คเลขเครื่องไม่มีหรอกครับ เราขับรถกันมาเป็นห้าปีสิบปีก็ไม่มีถ้าไม่โดน คดีนะ เขาทำอย่างนี้เรื่อยมา แต่เดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการไปถึงว่าไปล้วงข้อมูลจากกรมขนส่งทางบกครับ ดึงดึงข้อมูลออกมาแล้วก็มาทำทะเบียน ทะเบียนปลอม ปลอม แล้วก็มาขาย ก็ขายรถปกตินะครับ เหมือนกับมีทะเบียนปกตินะครับคนซื้อก็ไม่สามารถรู้หรอกครับ ว่ามันสวมทะเบียนมาหรือไม่สวมทะเบียน ไม่รู้ก็ซื้อแล้วก็ซื้อไปก็ขับไป จะมีปัญหาก็ตอนที่จะไปต่อทะเบียนเนี่ยครับ จะมีปัญหาตรงนี้ ทางเจ้าของผู้ขาย ก็อาจจะ ต่อทะเบียนให้บริการให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ นะอันนั้นเป็นขั้นตอนที่เดี๋ยวนี้พวกสิบแปดมงกุฎพวกที่โกงเขาทำได้ ทำได้ และทำได้เนียนซะด้วยครับ ปรากฏว่า รถที่มีปัญหาหกสิบห้าคันนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถโบราณ รถรุ่นเก่าๆแต่เอามาบิ้วมาทำ เป็นรถใหม่ แล้วก็สวยปิ๊งเลยทีเดียว หนึ่งในหกสิบห้าคัน มันมีชื่อของมาริโอครับ มาริโอคือใคร ก็มาริโอ้เมาเร่อนะ ตอนที่มีข่าวนี้ข่าวนี้มันมีเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็มีชื่ออักษรมอมา มอมาก็ไม่รู้ว่าใคร จนรู้เมื่อมาริโอเนี่ย ไปหาตำรวจครับ ไปโรงพัก ก็ถึงรู้ว่าไอ้มอมาเนี่ยมันคือมาริโอ้เมาเร่อนะครับ ประเด็นก็คือว่ารถ เบนซ์ จี สามร้อย ในทะเบียนเป็นชื่อ ในทะเบียนปลอมเนี่ยเป็นชื่อของมาริโอ เบนซ์ อี สามร้อย ก็เป็นรถแบบทรงรถจี๊ปอะครับสวย ขี่แล้วดูดี มีชาติตระกูลมากๆดูเท่ มันเป็นรถโบราณอะมันเป็นรถที่คลาสสิกว่างั้นเถอะ นะ แต่การที่ มาริโอมาครั้งนี้มาในฐานะพยานนะครับ ยังไม่ได้โดนหมายเรียกยังไม่ได้โดนหมายจับอะไรทั้งสิ้น เพราะว่า มาริโอเขาก็จะมาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็มาพร้อมกับ ก็คงจะไม่มีผู้จัดการส่วนรวมนะก็ผู้จัดการส่วนตัวนะ เออทำไมต้องบอกผู้จัดการส่วนตัวก็มาพร้อมผู้จัดการนะครับแล้วก็มาพร้อมทนายความครับ ก็มา คือตำรวจเขาเป็นเขาเขาเรียกมาสอบในพยานว่าเอ้ยมันมันยังไงวะ รถคันนี้มันเป็นยังไง มีชื่อคุณเน่ะเป็นเจ้าของทะเบียนยังไง มาริโอก็บอกว่าจริงๆแล้วนะ เขาไม่เคยเห็นรถคันนี้เลย ก็คือมีสองคนนะครับซึ่งเป็นตัวการน่ะ ตัวการสองคนนี้ก็คือ คุณก้อง แล้วก็พี่ชายของคุณก้องสองคนเนี่ยครับ ก็สนิทกันก็ไม่ได้สนิทครับก็สนิทกันทางการค้าอ่ะเพราะมาริโอเคยซื้อเฟอร์นิเจอร์ จากคุณก้องเนี่ย จนสนิทสนมไว้ใจกัน แต่ไม่เคยซื้อรถมาก่อน แล้ววันหนึ่งคุณก้องก็เสนอขายรถ เบนซ์ อี สามร้อย เนี่ย ในราคา หนึ่งล้านห้าแสน บาท ต้นเดือนธันวาปีที่แล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมาริโอก็ไม่เห็นรถเห็นแต่รูป แล้วก็วางมัดจำไป ห้าแสน บาทแสดงว่าต้องสนิทกันจริงๆนะ เห็นแต่รูป แล้วก็วางมัดจำไป ห้าแสน บาท โดยมีกำหนดจะส่งรถให้ภายในหกสิบวัน ก็ปรากฏว่าครบหกสิบวันแล้ว ก็ยังไม่มีรถมา นายก้องจึงคืนเงินมัดจำให้มาริโอก็คือมัดจำไปห้าแสน แล้วถึงเวลาไม่ตามใจก็คืนเงินห้าแสนก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรเลย ครับ ผมว่า ตำรวจก็คงงงผมก็คงงงไปด้วย นึกภาพตามนะ ผมเนี่ยนะ มีคนเอารถมาขายผม เอารูปมาให้ดู ในราคาหนึ่งล้านห้าแสนผมชอบ ชอบมาก ผมก็เลยมัดจำไปห้าแสนบาท แล้ว สองเดือนจะส่งรถส่งรถมาผมก็จะให้ไปอีกหนึ่งล้านบาทผมก็เตรียมเงินไว้แล้วล่ะ ปรากฏว่าครบสองเดือน ไม่มีรถ คนขายก็คืนเงินมัดจำผมมาห้าแสนบาท ก็แค่นั้นนะมันก็น่าจะจบมา แต่ปรากฏว่ามีชื่อผมอ่ะ เป็นเจ้าของรถไอ้เบนซ์ อี สามร้อยเนี่ย อี สามร้อย เออมันเป็นไปได้ไงวะ เป็นไปได้ไง คือถ้าเรามีชื่อนะ คือโอนมาเป็นชื่อของเรานะ โอนมา ได้ยังไงในเมื่อเราจ่ายเงินยังไม่ครบ หนึ่งล้านห้าแสนบาท เนอะป่ะ ก็เลยงงๆอยู่ งงงงมากๆนะครับตำรวจก็คงงง ตอนนี้ตำรวจก็เชิญมาเป็นพยาน แต่ถ้าเกิดว่ามีความผิด จริงถ้าสอบ ได้ว่ามาริโอมีส่วนรู้เห็นเป็นใจ กับ โจรกับสิบแปดมงกุฎในครั้งนี้ก็จะโดนไปด้วย ก็มันมีหลายข้อหาครับ ข้อหา ซื้อรถ ซื้อรถนี่อาจจะไม่รู้เอาสมมติว่าบริสุทธิ์ใจไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ซื้อรถเขา แล้ว ก็ไม่รู้ว่าเป็นรถที่สวมทะเบียนก็ไม่ได้มีความผิดอะไร เพราะว่าราคาราคามันก็ตึงนะล้านห้า ไม่ใช่ราคา ในท้องตลาด ล้านห้าแล้วมาขายเราห้าแสนอย่างเงี้ยเออ มันก็น่าจะเฮ้ย มันสวมทะเบียนหรือเปล่าหรือรู้กันหรือเปล่าก็ไม่น่าจะใช่อันที่หนึ่ง นี่ก็ไม่น่าจะมีความผิดอะไร โชคดีซะด้วยซ้ำไปที่ยังไม่ได้จ่ายเงินล้านห้าและที่ยังไม่ได้รับมอบรถมา เพราะถ้าจ่ายเงินล้านห้าแล้วรับมอบรถมาแล้วก็รถคันนี้ก็จะต้องถูกยึดเข้าหลวงไป มาริโอก็จะเสียเงินหนึ่งล้านห้า แสนฟรีๆแล้วก็ไม่รู้จะโดน รับซื้อของโจรหรือเปล่าอีกคดีหนึ่ง กรณีที่สองก็คือถ้ามาริโอรู้เห็นเป็นใจถ้าเขาสืบทราบ สืบทราบมีช่องทางการเงินเป็นคนที่ร่วมกระบวนการ กับไอ้รถหกสิบห้าคันนี้คราวนี้ก็จะต้องโดน อันนี้ก็ติดคุกแน่นอน นะครับ รถหกสิบห้าคันนั้น ทาง ตำรวจ ก็ตรวจสอบแล้ว ก็เชิญคนมาสอบหมดแล้วครับเหลืออีกสองคนที่ยังไม่ได้มาพบ สองคนนี้อยู่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศ โอ้โห หกสิบห้าคันนะ เยอะมากๆ หลายคนถามว่าทำไมต้องกินน้ำไม่กินน้ำก่อนไลฟ์ คือผมจะโชว์ กระบอกกริชโพสต์ชาแนลครับ เอาแล้วมาริโอคือใครอ่ะมาริโอคือใครบางคนไม่รู้จักอ่ะนะ ไอเด็กๆรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่รู้จัก ไอคนรุ่นเก่าไปเลยก็อาจจะไม่รู้จัก ก็ถ้าคนกลางๆอ่ะก็รู้จักเพราะว่าผลงานของมาริโอ้เมาเร่อพักนี้ก็ไม่ค่อยได้มี ไม่มีหรือมีก็ไม่รู้นะผมก็จำไม่ได้ เขาเกิดปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะ เป็นลูกครึ่ง ไทย จีนเยอรมัน สังกัดอยู่ช่องสาม เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุสิบหก อันนี้สามสิบเอ็ดกี่ปีแล้วเนี่ย สามสิบเอ็ดใช่ไหม ลบ สามสิบห้า เกิด สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อายุ สามสิบห้า เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบหก คือเป็นโมเดลลิ่ง ก็ถ่ายแบบถ่ายโฆษณา ถ่ายนู่นถ่ายนี่เยอะแยะมากมาย ถ่ายลงนิตยสารเธอกับฉันด้วย โอ้โห ใครได้ลงเธอกับฉันนี่ไม่ได้ธรรมดาเลยจริงๆ แล้วก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอที่ดังๆ ก็คือเพลงกุญแจที่หายไปของปาล์มมี่ นะ แล้วก็แสดงภาพยนตร์ เรื่องแรกก็คือรักแห่งสยาม โอ้แล้วก็ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายจริงๆ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังทำการกุศลเยอะแยะการเป็นดารานี่สามารถทำการกุศลได้ เพราะว่าเอาตัวเนี่ยไปทำไม่ต้องบริจาคเงินบริจาคทองครับ ก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์ในวันงดสูบบุหรี่โลก แล้วก็ ให้กับกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ต่อต้านยาเสพติดให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โด่งดังสุดๆพีคสุดๆนะครับ ก็ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะ หนังเรื่อง แม่นาค ไม่ใช่แม่นาคเรื่องพี่มากพระโขนงนะครับ ก็เอาหนังแม่นาคพระโขนงเอามาทำใหม่ แล้วก็ทำธีมให้เป็นโบราณแล้วก็สอดแทรกความตลกขบขันไปด้วย มาริโอก็แสดงเป็นพี่มากและโด่งดังมากๆเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุด ตลอดกาลของประเทศไทย ก็ตอนนี้ก็มีเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดว่า มาริโอไม่ผิดอะไรนะ หรือผิดนิดๆหน่อยๆนะ ก็ได้มากกว่าเสียครับ หนึ่งมาริโอไม่ได้เสียตังค์ล้านห้าไป อ่ะถ้าเสียตังค์ไปแล้ว ได้รถมาแล้วรถก็ต้องถูกยึดอันนี้ก็ไม่เสียไม่เสียอะไรเลย เสียชื่อเสียงไหมก็ไม่ได้เสียอะไรเลยเพราะว่ายังไม่ได้เป็นคนที่อยู่ร่วมกระบวนการเพียงแต่มีชื่อ ใน การครอบครองรถเท่านั้นเอง ก็สิ่งที่จะได้ก็คือจะดังตอนนี้มีคนจับตามีคนรู้จักงานก็จะเข้า เยอะขึ้นมากขึ้นจริงๆมันก็เป็นการฟื้นคืนชีพ ขึ้นมาเพราะได้ออกต่อหน้าสื่อได้ออกต่อหน้าทีวีได้เป็นข่าว มันก็จะมีผลดี นะครับ <coughs> และข่าวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ กับคนพวกเราครับ ไม่ใช่พวกเราเลย ถ้าพวกเราก็คือพวกผมพวกผมมันไม่มีตังค์ ไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อรถ คันละล้านสองล้านหรอก ก็พวกคนที่มีตังค์มีอันจะกิน ที่อยากจะขับรถหรูอยากจะขับรถโบราณเนี่ย แล้วก็ไปซื้อรถแบบนี้มามันก็เสี่ยง เสี่ยงในการรับซื้อของโจร เสี่ยงในการเป็นผู้ที่เข้าไปร่วมกระบวนการแล้วโดน รถก็จะโดนยึดไปด้วยเราก็จะต้อง มี ปัญหาอาจจะติดคุกติดตารางก็ได้ ทางที่ดีเราก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปเกี่ยวข้องอย่าไปเบาะแว้งกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่าในคุกนั้นมันไม่ได้เป็นสถานที่สวยงาม เป็นสถานที่ที่เราเข้าไปเยี่ยมเข้าไปทำกิจกรรม เข้าไปเป็นวิทยากร มันก็จะดูดี สำหรับเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆในคุกแต่ถ้าเราไปอยู่ในคุกเองนะครับ แต่ละวันในคุกนั้นมันยาวนาน ยาวมากกว่าแต่ละวัน นอกคุก นะครับหลายคนบอกว่า มีเงินก็ไม่เป็นไร ติดคุกก็สบาย แต่ผมอยากจะบอกว่า จนๆอย่างนี้แหละ อยู่นอกคุกสบายกว่า นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมนะครับ มาช่วยซื้อน้ำหอม สาย มูเตลูนะครับชื่อว่ามนตาราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท พร้อมค่าส่งครับ พระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังให้ บูชาอยู่นะครับลุงจ่าจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขต ศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้ที่บรรจงสร้างนะครับ เดี๋ยวขั้นรายการหน่อยหลายคนบอกว่าให้ผมเป็นไรตาเป็นไรป่าตามันมันมีแมงครับแมงจะชอบบินเพราะตรงนี้ผมอยู่ในบริเวณป่าช้าวัดพายชุมพลนะครับ ก็มีแมงบางทีก็มีมดกัดบ้างอะไรบ้างก็เลยปัดนะครับตาเตอไม่ได้เป็นไรครับ ปกติดี ครับ แล้ววันที่สิบสองสิงหาคมนี้ผมจะจัด พิธีกรรมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในการจุดเทียนให้แม่ครับ เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาให้กับคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เพื่อที่จะ อุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่ที่เสียชีวิตไปคือจุดประสงค์จริงผมจะทำให้แม่ผม แล้วผมมาเป็นเจ้าพิธีเองในสายมูนี่ ผม คืออาจารย์กิตนาคราชนะครับในสายมู ก็เลยบอกพรรคพวกด้วยไหนๆก็ทำพิธีแล้วก็มาร่วมกัน ก็คือถ้าใครจะสนใจนะครับก็เอาชื่อนามสกุลแม่นะครับ แล้วก็ชื่อ นามสกุลตัวเองส่งมาให้ผมเท่านั้นเองแล้วก็ร่วมทำบุญทำบุญก็คือซื้อ อุปกรณ์ บายสี อาหาร อาหารหวาน ผลไม้ ทำนองนี้ก็ร่วมกันครับเทียน เทียนสีฟ้านะครับ เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทครับ นะ ติดต่อกับผมสามช่องทางนะครับจะซื้อของ ผลิตภัณฑ์ต่างๆน้ำหอมกล้วยตาก กระถางแคนตัส หรือ จะถามเรื่องพระพุทธชินราช และร่วมพิธี จุดเทียนให้แม่ พิธีจะเริ่ม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันที่สิบสองสิงหาคมครับ ก็ติดต่อได้ทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ติดต่อทาง ไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ สำหรับผู้และผู้ที่จะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลจะสนับสนุน ให้ผมไปสู้คดีนะครับที่ศาลอาญาธน ก็เรียบร้อยไปแล้ว ตกลงคดีมีมูลนะครับผมก็ต้องไปประกันตัว ออกมาสู้คดีนะครับ นะ ท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล เข้าไปดูแล้วก็กดติดตามด้วยครับดูแล้วก็กดติดตามด้วยแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วย จะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณที่ท่านชมคลิปนี้จนจบครับ ขอให้มีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน